สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการชงไข่ขาวผง AlbuQuik จากแบรนด์ Kin Yoo Dee กันนะคะ วิธีการชงไข่ขาวที่ถูกต้องจริง ๆ แล้วไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขั้นแรกเลยก็ใส่น้ำในแก้วรอไว้เลยนะคะ เมื่อใส่ผงไข่เข้าไปอย่าเพิ่งรีบคนทันทีให้เอาช้อนกดกดไข่ให้น้ำซึมเข้าไปในผงไข่ก่อนนะคะ ให้ใช้น้ำอุณหภูมิปกติห้ามใช้น้ำร้อนเด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นเนื้อไข่มันก็จะเหนียวเหมือนแป้งกาวเลยค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มคนไข่กันใช้เวลากันสักประมาณหนึ่งนาทีเนื้อไข่ก็จะเหลวเหมือนไข่ขาวสดที่เคาะออกจากฟองเลยนะคะ พอผงไข่ละลายได้ที่แล้วเราก็สามารถนำเครื่องปรุงอื่นๆ มาผสมเพิ่มได้เพื่อเพิ่มอรรถรสในการทานนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งกาแฟโกโก้หรือน้ำผึ้งนะคะ ตามที่ชอบเลย ทีนี้เราจะมาเพิ่มความหรูหราด้วยการเพิ่มไข่ขาวอีกหนึ่งช้อนนะคะ เอามาตีเป็นฟองนุ่มนะคะ เหมือนคาปูชิโน่อะไรอย่างนั้นเลย เราก็เอามาใส่ขวดเชคนะคะเขย่าเขย่าแป๊บเดียวก็ได้เป็นไข่ขาวฟองนุ่มละมุนลิ้นนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้รับโปรตีนง่ายๆ ในมื้อเช้านะคะ จากไข่ขาวสดสองฟองง่ายๆ แบบนี้เลย อิ่มอร่อยสบายท้องเลยนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย